แล้วก็ยืนฉี่อยู่หน้าโถ
คุณแม่ครับ
ไม่มันเป็นภาพที่แบบว่า
แล้วห้องน้ำที่ผมใช้อ่ะแม่งล็อกไม่ได้แล้วเพื่อนผมอะแม่งกระแทกประตู
อ่า
นั่นเท้าพี่ชุดเล่นอะไรครับ
แล้วก็ยืนฉี่อยู่หน้าโถ
ไอ้หนูจะเดินแล้วนะครับคุณแม่ครับ
ไม่มันเป็นภาพที่แบบว่า
หนูหกเดือนแล้วนะหนูจะเดินแล้วนะครับคุณแม่ครับ
อ่า
แล้วเพื่อนผมอะแม่งกระแทกประตูเข้ามาตอนที่ผมเข้าห้องน้ำอยู่แบบเนี้ย
ใช่ละ
ไอ้ป้าพาลงอยู่หลังแล้วบอกว่า เข้าห้องน้ำเหรอไม่เป็นไรหรอกลูกผมก็คิดในใจว่าดีนะที่ป้า
พี่ชุดใช้ขาเป็นประโยชน์หนูก็จะใช้ขาเป็นประโยชน์ครับ
แต่หญิงไม่ใช่โรคจิตนะ
หนูก็จะเดินแล้วครับคุณแม่ครับ
อยากลองไงก็บอกเพื่อนเฮ้ยข้างนอกดีกว่าเพื่อนก็แบบ
อ่า ตะกี้ไม่อยากตอนนี้อยากเอง
ก็เดินไป
จึง
ก็เดินผ่านเรียบร้อยเรียบร้อยผ่านคนแบบนี้มาหาป้าเขากำลังจมของอยู่ แล้วพอเดินไปสักพักหนึ่งก็มีดาราผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็คุยกับเพื่อนว่า ผู้ชาย
นั่นไงกะแล้วมันต้องจะกระซิบกันแบบนี้
พูดดังไงผมก็ได้ยินเพื่อนก็ได้ยินก็แบบกั้นขำแล้วก็รีบเดินกลับห้องไปเลย
สวัสดีทุกคนครับ
มีกั้นขำด้วย
ไฮไลท์ที่ชีวิตผมเลย
สวัสดีครับ
สนุกมากๆกับวัน
สวัสดีทุกคนครับ น้องมาสเตอร์มาแล้วนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ
มากเหมือนแบบเหมือนจริงๆแล้วก็พูดเสียงผู้ชายเป็นผมผมก็สตาร์
เดี๋ยวหนูขอเล่นต่อครับผม ก่อนที่หนูจะงอแงหนูขอเล่นต่อนะครับ
จริงด้วย นี่ไอ้จงนั่งอยู่
หนูจะเดินแล้วนะครับอะจื้ออะจื้อ อะจื้อ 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 อะจื้ออะจื้อ อะจื้อ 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 ผมจะกินไปด้วยครับ
สวัสดีครับทุกคน
อะจื้อ อะจื้อ
เลย แต่ผมก็รู้สึกสนุกกับมันมากๆนะครับ
จื้อ อะจื้อ เย้
แสงสาว
หันมาทางนี้บ้างนะครับเปลี่ยนทิศทางครับ เปลี่ยนทิศทางหน่อยครับ โชว์หน้าผู้ให้ก่อนครับ
โชว์สิ
ตอนนี้ผมกำลังมุดกินอะไรบางอย่างครับผม โอ้ หิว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  แม่ขัดใจครับแม่ขัดใจ แม่ขัดใจละแม่ขัดใจละ โอ้ขอโทษขอโทษ โอ้ยมันกำลังแห่น แห่นได้อารมณ์อยู่ ไปกวนเขา เอา โอเคครับ โอเคครับแม่ไม่กวนครับ นี่ไงโอ้ นี่ไง เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับโอ้แม่ขอโทษเลยอัปปะจ๊ะ ไปจ้ะ เออ หนูกำลังงดกินอย่างอร่อยอร่อยครับ จุ ยืน ยืนเป็นเก้า ยืนเป็นเก้า เอานั่งซะนะ โอเคครับ ผมเริ่มเล็งเห็นนมแล้วครับ บ๊ายบายครับ ขอแหม่มนมก่อนนะครับสวัสดีครับ